รอเล่นรอเล่นอ่ะ เอ เอ็น กับ บี เอ็น โอ้โหดูเลขแล้วจัดรูปก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งอะซิกมามันกระจายการบวกลบได้แหละเข้าใจอยู่แต่ว่าเราเห็นแล้วแหละมันเป็นแก๊งอะไรนะเลขคู่กับเลขคี่ป่ะวิธีการทำทิ้งไปก่อน
ใช่ หนู
เลือกแบบไหนก่อน
เลือก A N
เอา เอ เอ็น แยกแยกคิดก่อนไหมหรือว่าไงจัดรูปจัด
ใช่ไปแยกก่อน
อ่าจัดยังไงก่อนว่ามาหรือว่า ลองแทนค่า
A N มันจะเท่ากับ N ส่วน S N
n ส่วน เอส เอ็น เหรอก้อนนี้ทั้งก้อนคือ เอส เอ็น
อ่าฮะ
ว่ามันเป็นอนุกรมแต่เป็นอนุกรมแบบอ่าเลขคณิตเนาะ
เลขคณิต
อีกฝั่งหนึ่งอ่ะอันนี้อันนี้จริงๆแม่งก็เลขคณิตเหมือนกันแหละแต่ว่าเราจะมองเป็นเลขาก็ได้อ่ะแล้วแต่อ่ะคราวนี้แล้วไงต่อจัดรูป
แล้วก็จัดรูป
ได้เป็น เอส เอ็น ตรงนี้เป็นเลขคณิตก็คือ
N ส่วนสอง
เอ หนึ่ง เท่ากับหนึ่งอันนี้เป็นเอ่อ n ติด n ไว้ก่อนก็ได้โอเคครับหนูใช้เป็นอะไร n ส่วนสองใช่ไหม
A หนึ่งบวก A สองเอ้ย A N
n a หนึ่งบวก a n ใช่ไหม
ใช่
อ่าหนูใช้แบบนี้ก็ได้โอเคครับโดยที่ a n ของพี่เอ่อขออนุญาตตัดเลยนะตัดปุ๊บและยกขึ้นเลยได้เป็น a หนึ่งบวก a หนึ่ง a หนึ่งเราแทนค่าได้เลยนะ
ใช่
แต่ว่า a n ก็คือ
สอง n ลบหนึ่ง
สอง n ลบหนึ่งสิ่งที่พี่จิวได้ออกมาโอ้ยสวยกว่าเดิมเยอะเลยตัดตัดปรากฏได้เลยนะ
หนึ่งส่วน n
ส่วนด้วย สอง n ได้เป็นหนึ่งส่วน n ครับแบบหนึ่งนะตรงนี้เป็น n นะครับต่อไป บี เอ็น ครับเดี๋ยวมาดูกันต่อ บี เอ็น ได้เป็นเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวมารอ
B N ได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวก n
บี เอ็น ในที่นี้ของพี่จิวได้เป็นอ่ะคราวนี้ได้เป็นอันนี้อันนี้มองเป็นอะไรเลเลขาคณิตป่ะหรือเลขคณิต
หนูมองเป็นเลขาเอ้ยหนูมองเป็นเลข
เลขา
หนูมองเป็นเลข
เลขาไม่ได้โดนหลอกเพราะว่าโดนคูณมันไม่ได้คูณสอง
ใช่หนู
อ่ะอันนี้ก็คือเลขคณิตเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพี่ก็ตั้งแพทเทิร์นเดิมเลย <laughs> n ส่วนสอง a หนึ่งบวก a n ก็ได้ครับอ่ะเพราะฉะนั้นหนูจะได้ไปตัดและยกเหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นได้เป็นอะไรนะสองป่ะบวกด้วยอะไรนะสองบวกสอง n ป่ะ
ใช่
โอเคครับได้เป็นอะไรสี่บวกสอง n ป่ะ
ครับ
แล้วอันนี้เอาแม่สองตัดกระจายก่อนนะ
หนึ่งส่วนหนึ่งบวก n
สองบวก n ก็คือ
เออ
n บวกสองโอเคถูกไหมต้องเป็นสองนะโอเค
อืม แป๊บนะ
อ่าดูดีถูกไหมหรือว่าผิด
สองสองบวกสอง n
เออต้องเป็นสองบวก
แล้วก็สอง
เขียนตกเลยอ๋อแป๊บนึงขอโทษ เอ้ยเดี๋ยวพี่เขียนพี่เขียนถูกแล้วนี่ เพราะมันบวกกัน
ด้านล่างต้องไม่อืม
มันบวกกันอยู่ปะ
ด้านล่างต้องไม่มีสองแล้วปะ
มันเป็นสี่บวกสอง n พี่ดึงสองออก
มัน พี่เอาสองยกขึ้น n ส่วนสองพี่ยกสองขึ้นไปด้านบนแล้ว มันก็เป็นสองส่วนสองบวกสอง n เฉยๆป่ะ
อ๋อแป๊บนึง เดี๋ยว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  อันเนี้ยสองตัวนี้นะยกขึ้นบนแล้วใช่ไหมแต่ไอสองตัวหน้ามาจาก
อืม
a หนึ่งนะ
an มันแค่สอง n
เอ้ยเดี๋ยวนะ เออใช่พี่เขียนเบิ้ลไปนี่ว่ะใช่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  โอ้เขียนไปซะยาวเลยแป๊บนึง ถูกละ อ่ะเดี๋ยวแม่สองตัดกระจายครับ สิ่งที่พี่ได้เอาแม่สองตัดกระจายได้เป็นหนึ่งบวกด้วยหนึ่งบวก n ปะ ก็คือ
ใช่
ก็คือได้เป็นอะไรนะ หนึ่งบวก n อือฮึ หรอ แต่แล้วนะคราวนี้เรารู้แล้วว่าอ้าวอย่างนี้มัน เอ้ยแป๊บนึงพี่ต้องการไอ้นี่ไม่ใช่หนึ่งบวก n ต้องการเป็น n บวกหนึ่งอ่ะโอเคเฮ้ยอย่างนี้สบายเลยเขาถามอะไรนะ อันนี้แม่ง telescopic ละเขาบอกว่า sigma ใช่ไหมหนูไปผสมเอ่อพิงไปผสมต่อละ sigma n เท่ากับหนึ่งของอะไรนะ an ลบ bn ปะ ได้ไปแล้วนะ
อืม หนึ่งส่วน n ลบหนึ่งส่วน n บวก
n บวกหนึ่งใช่ไหม อ่ะสิ่งที่พี่ได้ได้เป็นอะไร แทน n เป็นหนึ่งก่อนใช่ปะหนึ่งส่วนอันเนี้ยอันเนี้ย telescopic ชัดเลย ไม่รู้ว่าหนูมองออกไหมก็คือหนึ่งส่วนสองปะ ต่อไปบวกด้วยเลยนะ หนึ่งส่วนสองลบหนึ่งส่วนสามปะต่อไปบวกด้วยเลยนะ
ใช่
หนึ่งส่วนสามปะลบหนึ่งส่วนสี่ปะ
อืม
บวกไปเรื่อยๆจนถึง อ่ะไอตรงก้อนเนี้ยมันก็คือจะเป็นพี่เขียนอย่างนี้เลย หนึ่งบวก
infinity
infinity ลบกับหนึ่งส่วนด้วย infinity บวกหนึ่ง อ่ะเขียนอย่างนี้เลยก็ได้แบบงานหยาบๆเลยนะอ่ะต่อมาแล้วไงต่อตัดได้ปะเนี่ยตัดติดกันเลยติดกันเลยติดกันเลยเหลือหน้ากับหลังก็คือหนึ่งลบอะไรนะหนึ่งลบ infinity บวกหนึ่งซึ่งมาประมาณศูนย์ ก็เลยตอบข้อนี้ว่าเป็นแป๊บนึงนะ เขาถามว่าผลรวมเป็นหนึ่งก็เลยตอบข้อสามถูกต้องครับ
ครับ
ตอบข้อสามนะ โอเคครับอ่ะลอง